มีปัญหาเรื่องผมบาง ผมล้าน ผมร่วงก็คือใช้ตัวนี้เลยถามว่าตัวนี้ดีกว่าหลาย ๆ ตัวยังไงพูดอย่างนี้
จ้า
บอกเลยว่าตัวนี้มาจาก โรงพยาบาล Masterpiece ของคุณเมวาสนานะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ของคุณเมวาสนาผ่านงานวิจัยจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่เป็นคณะเภสัชศาสตร์วันนี้จริง
จ้า
ๆ ปกติเราขายขวดละ 1,000 บาท ถามว่าทำไมเราขายกันแพง
ค่ะ
เพราะอันนี้คืองานวิจัยและมีโรงพยาบาลดูแลเหมือนมีหมอไปดูแลคุณถึงบ้าน
จ้าแม่ จ้า ค่ะ
ใครผมบางผมล้านผมร่วงเปลี่ยนเป็นใช้แชมพูครีมนวดอันนี้เลยตะกร้าที่ขึ้นมาปกติเนี่ยเราจะขายกันขวดละพันตะกร้าขึ้นมาเป็น200เท่าไหร่คะ
ค่ะแม่
ตะกร้าที่ขึ้นมาเป็นเท่าไหร่เอ่ยตะกร้าขึ้นยังคะ
ขึ้นแล้วค่ะ
พี่หนิงเมื่อกี้หมด5,000บ้านแล้วนะร้าน
หมด 5,000 บ้านแล้ว
ตะกี้หมด
สี่
ค่ะลังใช่ค่ะ
5,000 บ้านเหรออ้าวจริงเหรอแปลว่าเราต้องจ่ายค่าเสียหายเพิ่มกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่อีก50,000
อีก 50,000ค่ะคุณธัญญาค่ะ
อ่า สาว
อีก50,000ค่ะคุณธัญญา
ธนาคารเราอยู่ตรงนู้นค่ะ
ธนาคารอยู่ตรงนู้นค่ะเดี๋ยว
ค่ะ
หมดแล้ว 5,000 บ้าน1,500,000
โอนนะคะ
พี่หญิงว่าไงลูก
1.5 ล้าน
บอกว่าอันนี้สำหรับคนผมทำสีผมเสีย
อ๋อ สำหรับคนทำเก่งจังลูก
น้องนี่มาช่วยขายน้องนี่มาช่วยขาย เก่งมากเก่งมาก
แม่ไม่รู้เรื่องเลย
เอาเหรอรู้เรื่องสิเอาตะกร้านี้แชมพู1ครีมนวด1 299ค่ะไม่เคยขายนะปกติ 2,000กดตะกร้าแชมพู
โอ้ 299
ครับ
ครีมนวดก็ให้ของ
ปกติเท่าไหร่แม่
ปกติ 2,000 ค่ะ
แม่ขายเท่าไหร่
299ไลฟ์เจนี่หมดเลยฮะ
299
พี่หนิงโอเคค่ะได้ได้
เอาขายไปเลยแชมพูครีมนวดกดเลย299แล้วบอกเลยว่านี่คืองานวิจัยจากโรงพยาบาลจุฬาและมีหมอโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซพี่หนิงกับพี่มดดำเป็น partner ตัวนี้ละของคุณเมวาสนาบอกเลยว่าขายช่องตัวเองก็ไม่ใช่แบบนี้
ค่ะ
ใครติดตามช่องเรื่องของหนิงก็ไม่ใช่แบบนี้เพราะวันนี้ช่องเรื่องของเจนนี่เอาไป299ค่ะ ดันไปค่ะ
กดเลยค่ะแชมพู
กดได้เลยค่ะแชมพูครีมนวดนะคะ 299
ด็อกเตอร์มาสเตอ
สำหรับ
ดร.
ร์
คนทำสีผมเนาะ
มาสเตอร์ค่ะ สำหรับคนผมบางผมล้านผมร่วงผมเสียอาจจัดไปได้เลยนะคะ
ร่วง อย่างนี้ผมเสียจากทำสีผมก็ได้
ผมเสียจากทำสีผมใช้ครีมนวดตัวนี้เอาไปหมักนะคะแทนตัวทรีทเมนต์ในการหมัก5 นาที 15นาทีใช้ได้เลยนะคะจะเอา
5 นาที เป็น3 in 1
เป็น 3 in 1 โอ้ย
ลูกสาวมาไหมลูกลูกสาวมาแล้ว
ลูกสาวเธอมาช่วยขายมา
มาเร็วดิ
เธอมาช่วยขายมาเธอมาช่วยแม่ขายมาเธอมาช่วยมาขายมา
มาเร็วมาเร็วนี่รีบมานี่เร็ว มานี่
แต่ถ้าสมมุติเป็นแชมพู1ขวดจะราคา
ข้ามไปเลยลูกข้ามไปเลยมั้ง
260 บาท
ข้ามไปเลย
แชมพู1ขวด
ได้เลยลูก
260ครีมนวด1ขวด260แต่ถ้าเอาแชมพูบวกครีมนวดเอาไป299ถูกกว่าป่ะ
โอ้โห
ถูกกว่าป่ะถูกกว่าป่ะ
นิลินขายพี่ลูก
อันนี้ยังขายที่ลูกนี่ยังขายที่ลูกยัง
อันนี้ขายเลย
ค่ะก็คือมันคุ้มมากนะคะ
ไง
ปกติจะขายแพงกว่านี้ แล้วก็อันนี้คือลดให้เยอะมากๆ แล้วก็
ค่ะ
ครีมนวดก็คือหนูผมเสีย ทุกคนน่าจะรู้ตำนานบีทรูทของนิลินคือ ถ้าเกิดผมเสียแล้วคือมันกู้กลับมายากมาก
อ่ะ
แต่ตัวนี้ช่วยผมหนูมันหนาขึ้นแล้วก็กู้กลับมาได้ง่ายมาก
ถูกต้องค่ะเก่งมากค่ะลูกบอกเลยค่ะว่าช่วยอุดหนุนนิลินด้วยเพราะแม่ต้องจ่ายค่าเทอมค่ะแม่เลี้ยงลูกคนเดียวบอกเลยค่ะแล้วค่ะ
แล้วก็ อันนี้นะคะครีมนวดก็คือมันจะใช้เป็น conditioner ก็ได้หรือว่าจะเป็น mask ก็ได้นะคะ ถ้าเป็น mask ก็ทิ้งไว้ 15 นาทีนะคะ มันก็จะเป็นแบบ
นี่
3 in 1 แล้วก็ผมมันก็จะแบบฟื้นฟูได้ดีขึ้น
นี่ เพราะฉะนั้นวัยรุ่นก็ใช้ได้นะค
โอ้เก่งมาก
วัยรุ่นก็ใช้ได้
ะวัยรุ่นไทย
อันนี้
ใช่
ผมเสียก็ใช้ได
ใช้ได้ทุกวัย้ค่ะ
ทุกคนค่ะปกติขวดละ 1,000 บาทอันนี้บอกเลยว่านี่คือของพรีเมียมที่สุดในวงการเส้นผมเลยนะเกี่ยวกับเรื่องผมบางผมล้านผมร่วงผมหัวงอกใดๆแชมพูขวดหนึ่งครีมนวดขวดหนึ่งขวดละ
ค่ะ ค่ะ
1,000 บาทแต่วันนี้ถ้าแชมพู1ขวดจะเหลือ260ครีมนวด1ขวดเหลือ260แต่ขอเพิ่มอีก39 บาทเป็น299เอาทั้งแชมพูและครีมนวดไปเลยค่ะ
อุ้ยอย่างนี้บุ๋มก็ใช้ได้สิผมงอก
จัดไปเลย ใช่บูมก็ใช้ได้บูมก็ใช้ได้
ใช้ได้ค่ะอุ้ยแม่ แม่ผมสีค่ะแม่
ใครที่บอกว่าผมบางผมหัวล้านผมร่วงให้เปลี่ยนแชมพูทันทีและนี่เป็นแชมพูที่มีงานวิจัยจากจุฬาและเป็นแชมพูที่โรงพยาบาลมาสเตอร์พีซที่เขาดูแลเรื่องเส้นผมในการปลูกผมหรือว่าคนผมร่วงเขาก็จะจ่ายแชมพูเซตนี้ไปให้
เอาอีก
จริงโรงพยาบาลจะจ่ายแชมพูเซตนี้ไปให้ดังนั้นนี่มันเป็นแชมพูที่จ่าย by แพทย์และแชมพูที่มีงานวิจัยจากจุฬา ปกติแชมพูขวดเดียวนะ 1,000 วันนี้แชมพูขวดเดียวเหลือ260ครีมนวดขวดเดียว 1,000 เหลือ260แต่ถ้าแชมพูกับครีมนวดจะเป็น299นะคะ
เยอะมาก
กดได้เลยค่ะ
นะคะ
ไป
โอ้โห
จ้ะ
อันนี้ลินขา
นี่เลยค่ะ
นิรินค่ะ
เสริมไหมลูกก็อันนี้มันตอบโจทย์ทุกปัญหาผมแล้วก็หนังศีรษะเลยค่ะ
ยังไงต่อคะ ค่ะ
เป็นรังแคแบบผมมันก็ใช้ได้แบบผมแห้งหรือว่าแบบมันร่วงอะไรอย่างนี้ใช้ได้หมดเลยนะคะ ได้ทุกวัยแล้วก็ไม่แพ้นะคะ เพราะว่ามันออร์แกนิกค่ะ
โอ้
ออร์แกนิกค่ะถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะคือต้องบอกก่อนเลยนะคะอยากให้เชื่อบูมนะคะ
นี่พี่เพิ่งมาตั้งแต่ออร์แกนิกอะหนูไปตั้งแต่ conditioner
conditioner นะคะแล้วก็ฝากอุดหนุนน้องหน่อยนะคะน้องอุตส่าห์นั่งรอช่วยคุณแม่ขายของจนถึงเกือบตี 1นะคะนี่อ้อนหน่อยเร็ว
หนูไม่มีเงินกินข้าวแล้ว
บอกแล้วแม่ต้องจ่ายค่าเทอมด้วยนะลูก
หนูไม่มีข้าวกินค่ะ บ้านหนูกินมาม่า
ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ
เอาบะหมี่มาเฟียด้วยลูก
อ๋อใช่ค่ะ
อ๋อด้วย
หนูกินบะหมี่มาเฟียเยอะมาก
โอเคค่ะ บอกเลยนะปกติวันนี้นะถ้าเป็นแชมพูขวดเดียว260ครีมนวดขวดเดียว260ขออีก39 บาทเอาแชมพูครีมนวดไปเลยแล้วหนิงบอกเลยว่านี่เป็นแชมพูสมุนไพรนะแชมพูครีมนวดสมุนไพรและเป็นสูตรจากโรงพยาบาลที่ดูแลในการปัญหาเรื่องผมร่วงและมีงานวิจัยจากจุฬาหนิงบอกเลยว่าอันนี้คือ medical grade เป็นแบบว่า food grade ด้วยและเป็นของคุณเมวาสนาด้วยพี่หนิงพี่มดดำเป็น
ค่ะ
partner ด้วยโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซเป็น partner ด้วยนะคะบอกเลยว่าลองเปลี่ยนดูแล้วรู้เลยว่าผมบางผมร่วงเนี่ยหายแน่นอน
ทุกคนไม่ต้องอธิบายเยอะแค่ซื้อเพราะมันดีแล้วหนูคิดว่าถ้าซื้อหนูเชื่อว่าแบบถ้าซื้อไปมันจะไม่ผิดหวังค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะลูกขอบคุณค่ะลูกขอบคุณค่ะ
นะคะตอนนี้นะคะเหลือเวลาเขาดาวอีกแค่35 วินาทีค่ะ
35 วินาทีค่ะ
เหลือเวลาเขาดาวแค่อีก35วินาทีเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากได้กดเถอะค่ะเชื่อบูมค่ะบูมใช้ทุกวันเลยค่ะบูมใช้
ใช้ทุก วันนี้แต่บูมใช้จริงๆบูมไปที่บ้านจริงๆกับบูมใช้ทั้งแชมพูครีมนวดเซรั่มด้วยนะ
ถูกต้องค่ะนะว่าผมทำสีบ่อยนะคะเพราะแม่เห็นตั้งแต่ตอนนั้นบอกบูมถ้ามึงทำเยอะขนาดนี้ดูหัวมึงล้านนะ
นะ ค่ะ เดี๋ยวหัวล้านนะเดี๋ยวหัวล้านนะ
แม่ก็เลยบอกเอาแชมพูไปลูกเอาไปใช้ลูก
ค่ะ
นะ ตอนนี้อีก10 วินาทีสุดท้ายค่ะ
อีก10 วินาทีสุดท้ายค่ะ
ราคานี้จะไปร้องขอจากช่องแม่หนิงช่องแม่ธัญญาช่องทุกคนทำไม่ได้นะ
อันนี้บอกเลย
อันนี้เราเข้า
มีที่นี่ที่เดียวค่ะ
ใช่เรามาเข้าร่วมเทศกาลเจนนี่กันค่ะวันนี้นะคะมาค่ะหมดค่ะมาค่ะ
โอเคค่ะ
เรามาดูยอดขายกันนะคะ ปังมากเลยนะ สุดๆเลย
ค่ะแม่
ออกไปนะคะ ทั้งหมดก็คือ นี่เลยค่ะ
ใครระหว่างตอนนี้ใครรีบกดรีบกดเลยนะคะทุกคนขากดเลยนะคะใครยังกดได้ยังกดระหว่างที่เจนนี่คิดเงินอยู่นะคะ
Last chance นะคะทุกคน
อะไรนะคะ
Last chance.
last chance นะคะนาทีสุดท้ายใช่ป่ะ
ลาเช น เป็นไง โอกาส สุดท้าย
last chance นะคะโอกาสสุดท้ายนะคะ
เวลา
ขอบคุณน้องนิลินนะคะที่อยู่ช่วยขายของถึงตีหนึ่ง
มันยับ
ไม่งอแงเลยเพราะเราอยู่กันสองคนไงใช่ป่ะเราอยู่กันสองคนบอกว่าเดี๋ยวแม่ต้องมาขายของดังนั้นลูกก็ต้องออกมากับแม่งั้นลูก
เก่งมากพี่ โตมาเป็นแบบนี้เลย
โอเคค่ะมา
อยู่บ้านคนเดียว
ทั้งหมดนะคะ 13,000 บ้านนะคะ 4,600,000
โอ้พี่
4,600,000ค่ะ
พูดจริงปะเนี่ย
จริง
ไปอีกนิดนึงได้ไหมอ่ะขออีกนิดนึงได้ป่ะ
นี่ค่ะ
จริงเหรอ
14,000
อันนี้ตะกร้านี้นะคะ แล้วก็ตะกร้าแยกอีกล้านกว่า
โอ้ย เย้ กลับขอบคุณค่ะ
สุดยอด ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องนิลินนะคะที่ไม่ดื้อ
<laughs>
พี่ต้องจ่ายค่าเสียหายเท่าไหร่คะ
10,000
ทุกคนยังกดได้อีกนะกดอีกนะกดอีกได้นะ
13,000ก็13
อันนี้
อันนี้ไม่แพ้นี่ ตามหลายรอบแหละ
650,000 บวกเมื่อกี้ 250,000นะคะ เป็นทั้งหมด 900,000 บาท
900,000 บาทค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับยินดีด้วยครับพี่
ขอบคุณค่ะ ไปค่ะขอบคุณค่ะอย่าลืมฝากเอาของเล่นให้ยูด้วยนะเอ้ยไม่ให้ยู
เก่งมากลูก โอเคครับเดี๋ยวผมจะเล่นหนึ่ง
ค่ะแม่
ขอบคุณนะคะพี่
เอา
ขอบคุณครับ
ของเล่นให้ยูจินด้วย
ค่ะแม่จ๋าค่ะ
เยอะจริงกับจายาขอบคุณครับลูก
โอเค ขอบคุณครับ
เจอกันลูกนี่เจอกันจ้ะ
เจอกัน
พี่ไปกลับมาขอให้เป็นมานะครับ
พี่เชนเลยพี่เชนเลย
โอเคเจนเลยค่ะเจนขอบคุณนะคะ
ตั้งใจครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับลูกอะไรดี
ไว้เจอกันใหม่นะ มาขายอีกนะ พี่ชอบ